สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันมนจันคุย
กับผมนายณัฐพร ศรีรุ่งเรือง
ดิฉันนางสาวปริตาแสงเมือง ดิฉันนางสาวกนกวรรณศิริแววค่ะ ดิฉันนางสาวกาญจนาเนียมจันหอมค่ะ ดิฉันนางสาวพัชราธิกาลุงเป้าค่ะ
กับผมนายทิตินันท์ พลกระจ่างครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอหัวข้อเรื่องความร้อนนะคะ วัตถุประสงค์ 1. บอกระดับความร้อนของวัตถุด้วยอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสหรือเคลวิน 2. อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิกับความจุความร้อน ความร้อนจำเพาะ และคำนวณปริมาณต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง 3. อธิบายการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารที่เกี่ยวข้องกับความร้อนแฝงและคำนวณปริมาณต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง 4. อธิบายการถ่ายโอนความร้อน สมดุลความร้อน และคำนวณปริมาตรต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง 1.1 เรื่องอุณหภูมิ อุณหภูมิคือตัวชี้วัดระดับความร้อน หรือความเย็นของวัตถุระบบหนึ่ง โดยอิงจากการเคลื่อนที่ของอนุภาคภายในวัตถุ ซึ่งอุณหภูมิหมายความว่าอนุภาคเคลื่อนที่เร็ว และมีพลังงานจลน์มาก ในทางกลับกัน อุณหภูมิต่ำหมายความว่าอนุภาคเคลื่อนที่ช้าและพลังงานจลน์น้อยลง การวัดอุณหภูมิ อุณหภูมิมักจะวัดโดยใช้อุปกรณ์อย่างเทอร์โมมิเตอร์ ซึ่งสามารถแสดงผลเป็นหน่วยต่างๆ แต่นิยมใช้แค่ เซลเซียสและเคลวินค่ะ
องศาเซลเซียส เป็นสเกลวัดที่เกิดจากการวัดอุณหภูมิของน้ำที่ความดัน1บรรยากาศ โดยกำหนดจุดเยือกแข็งของน้ำเป็น0องศา และจุดเดือดของน้ำเป็น100องศาเซลเซียส เมื่อแบ่งช่วงอุณหภูมิ ระหว่างจุดเยือกแข็งและจุดเดือดของน้ำ100ส่วนเท่าๆกัน จะได้สเกลส่วนที่แบ่งเป็นส่วนละ1องศาเซลเซียส เคลวิน หรืออุณหภูมิสัมบูรณ์ เป็นหน่วยฐานของระบบ IS คิดค้นโดยลอร์ดเคลวิน นักฟิสิกส์และวิศวกรชาวอังกฤษ ใช้สเกลวัดที่เกิดจากการวัดอุณหภูมิของน้ำที่1บรรยากาศ โดยกำหนดจุดเยือกแข็งของน้ำเป็น 273.15 เคลวิน และจุดเดือดของน้ำเป็น 373.15 เคลวิน แบ่งช่วงอุณหภูมิระหว่างจุดเยือกแข็งและจุดเดือดของน้ำเป็น 100 ส่วนเท่าๆกัน จะได้สเกลของส่วนที่แบ่งเป็นส่วนละ 1 เคลวิน ช่วงอุณหภูมิ 1 เคลวิน จะเท่ากับช่วงอุณหภูมิ 1 องศาเซลเซียส ซึ่งทำให้ผลต่างของอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสเท่ากับผลต่างอุณหภูมิในหน่วยองศาเคลวิน ดังนั้นเดลต้า TC เท่ากับเดลต้า TK
ตัวอย่างเครื่องวัดอุณหภูมินะคะ 1. เครื่องวัดอุณหภูมิแบบปรอท 2. เครื่องวัดอุณหภูมิแบบเส้นท่อน 3. เครื่องวัดอุณหภูมิแบบอินฟราเรด 4.
เทอร์โมมิเตอร์สำหรับวัดอุณหภูมิอาหาร 5. เทอร์โมมิเตอร์ แบบแอนะล็อก 6. เทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิสิ่งแวดล้อมค่ะ
1.2 ความจุความร้อนและความร้อนจำเพาะค่ะ ความจุร้อนคือปริมาณพลังงานความร้อนที่วัตถุหนึ่งๆต้องรับหรือ คายออกเพื่อให้อุณหภูมิของวัตถุนั้นเปลี่ยนไป 1 องศาเซลเซียส นิยามทางฟิสิกส์ C เท่ากับ Q เดลต้าส่วน T C ความจุความร้อน หน่วยจูลต่อเคลวิน Q ปริมาณความร้อนที่ได้รับหรือคายออก เดลต้า T การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ
ความร้อนจำเพาะนะคะ หรือเรียกชื่อเต็มว่าความจุความร้อนจำเพาะ คือปริมาณพลังงาน ความร้อนที่ต้องใช้ทำให้มวล1 กิโลกรัมของสารใดสารหนึ่ง มีอุณหภูมิเปลี่ยนไป 1 องศาเซลเซียสหรือ 1 เคลวินค่ะ จากสมการ C เท่ากับ Q ส่วน M คูณเดลต้า T C คือความร้อนจำเพาะ มีหน่วยเป็นจูลต่อกิโลกรัมเคลวิน Q คือปริมาณความร้อนที่ให้หรือรับ มีหน่วยเป็นจูลค่ะ M คือมวลของสาร มีหน่วยเป็นกิโลกรัม เดลต้า T คือการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ มีหน่วยเป็นองศาเซลเซียสหรือว่าเคลวินค่ะ
1.3 ความร้อนแฝง ความร้อนแฝงคือพลังงานความร้อนที่วัตถุดูดหรือคายออกในขณะที่เกิดการเปลี่ยนสถานะ เช่น จากของแข็งเป็นของเหลว โดยการหลอมเหลว จากของเหลวกลายเป็นแก๊สโดยการระเหย โดยที่อุณหภูมิของวัตถุไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยระหว่างกระบวนการนั้น นิยามทางฟิสิกส์ Q เท่ากับ mL Q คือปริมาตรความร้อน มีหน่วยเป็นจูล M คือมวลของสาร มีหน่วยเป็นกิโลกรัม L คือความร้อน คือค่าความร้อนแฝงจำเพาะ มีหน่วยเป็นจูลต่อกิโลกรัม
1.4 นะครับ การถ่ายโอนความร้อนและสมดุลความร้อน การถ่ายโอนความร้อนนะครับ คือกระบวนการที่ความร้อนเคลื่อนที่จากวัตถุที่มีอุณหภูมิที่สูงกว่า ไปยังวัตถุที่มีอุณหภูมิที่ต่ำกว่าจนสองวัตถุนั้นจะมีอุณหภูมิที่เท่ากันนะครับ มีสามวิธีหลักในการถ่ายโอนความร้อนนะครับ 1. การนำความร้อนผ่านการชนกันของโมเลกุล โดยไม่ย้ายตัวกลาง หม้อร้อนเมื่อเวลาวางบนเตานะครับ
สมดุลความร้อนนะคะ คือภาวะที่วัตถุ หรือระบบสองระบบที่มีอุณหภูมิเท่ากันแล้ว จึงไม่สามารถถ่ายโอนความร้อนระหว่างกันอีกต่อไป เมื่อใดวัตถุ A ร้อนกว่า B ความร้อนจะไหลไป B เมื่ออุณหภูมิ A เท่ากับ B หยุดการถ่ายโอนเรียกว่าสมดุลความร้อนค่ะ ตัวอย่างนะคะ เอาแก้วน้ำวางไว้ในห้อง แก้วน้ำเย็นวางไว้ในห้อง ตอนแรกน้ำเย็นว่าเมื่อ น้ำเย็นกว่าอากาศ อากาศถ่ายเทความร้อนเข้าไปในแก้วสักพัก น้ำอุ่นขึ้น อากาศเย็นลงนิดหน่อย เมื่ออุณหภูมิน้ำเท่ากับอากาศถึงสมดุลความร้อนค่ะ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จากที่เพื่อน present นะคะ ได้รู้เรื่องการถ่ายโอนความร้อนค่ะ การถ่ายโอนความร้อนคือกระบวนการที่ความร้อนเคลื่อนที่จากวัตถุที่มีอุณหภูมิสูงกว่า ไปยังวัตถุที่มีอุณหภูมิต่ำจนกว่าทั้งสองจะมีอุณหภูมิเท่ากันค่ะ แล้วก็วิธีการถ่ายโอนความร้อนนะคะ มี 3 วิธีค่ะ การนำความร้อนนะคะ แล้วก็การพาความร้อน แล้วก็การแผ่รังสีค่ะ ให้คะแนน 4.5 ค่ะ เพื่อน present เสียงดังดีค่ะ แต่อาจจะมีกระตุกนิดหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ จากที่เพื่อน present นะคะ ได้รู้เรื่องเคลวินค่ะ ซึ่งเคลวินเนี่ยอยู่ในช่วงอุณหภูมิ 1 เคลวินเท่ากับช่วงอุณหภูมิ 1 องศาเซลเซียสค่ะ จึงทำให้ผลต่างของอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสเท่ากับผลต่างของอุณหภูมิในหน่วยเคลวิน เดลต้า TC เท่ากับเดลต้า TK ค่ะ ค่ะ ให้เพื่อน 4.5 ค่ะ เพราะว่าสไลด์ไม่ขึ้นค่ะ
ทำไมนะคุณทำได้อย่างนั้น
ครับสำหรับผมนะครับ สำหรับกลุ่มผมนะครับ เรื่ององศาเซลเซียสนะครับ เป็นสเกลวัดที่เกิดจากการวัดอุณหภูมิน้ำที่ความดันหนึ่งบรรยากาศ โดยกำหนดจุดเยือกแข็งของน้ำเป็น0และจุดเดือดเป็น100นะครับ ระหว่างจุดเดือดและจุดเยือกแข็งจะเป็น100ส่วนเท่ากันนะครับ สำหรับกลุ่มผมให้คะแนน 3.5 ครับ เพราะว่า สไลด์ของเพื่อนมีการติดขัดและก็เพื่อนมีการพูด ติดขัดบ้างเล็กน้อยครับขอบคุณครับ
ได้ตัวอย่างเครื่องวัดอุณหภูมิค่ะ เช่น เครื่องวัดอุณหภูมิแบบปรอท เครื่องวัดอุณหภูมิแบบดิจิตอล เครื่องวัดอุณหภูมิแบบอินฟราเรดค่ะ ให้ 4.5 ค่ะ เพราะว่าเพื่อนพูดติดขัดนิดหน่อยค่ะ